การงานอาชีพ
งานประดิษฐ์โคมไฟจากแก้วพลาสติก ขั้นตอนที่หนึ่ง เจาะรูบริเวณกึ่งกลางก้นแก้วด้วยคัตเตอร์ ให้ความกว้างพอดีกับหลอดไฟ แอล อี ดี ขั้นตอนที่สอง นำแก้วมาต่อกันให้เป็นวงกลม เย็บด้วยลวดเย็บกระดาษ ขั้นตอนที่สาม เรียงแก้วชั้นที่สอง โดยเรียงแก้วบนรอยต่อของแก้วแถวล่าง โดยวางแก้วหนึ่งช่อง เว้นหนึ่งช่อง และเรียงไปจนครบให้เป็นครึ่งวงกลม ขั้นตอนที่สี่ ติดหลอดไฟ แอล อี ดี ให้อยู่กึ่งกลาง ยึดด้วยเทปใส